ยังไม่หมดครับคุณผู้ชม มันก็จะมีคนอีกกลุ่มหนึ่งนะมันจะมีคนอีกกลุ่มหนึ่ง ที่ เขาอยู่ประเทศเดียวกับเราแต่บางทีเราก็มองเอ๊ะเขาอยู่ โลกเดียวกับเราหรือเปล่า หรืออยู่คนละ ชั้นบรรยากาศกับเราหรือยังไงนะทำไมเขามองเรื่องเดียวกันเนี่ยแตกต่างไปสุดขั้วเลยคือคิดต่างได้แต่แบบมันต่างกันขนาดนี้เชียวหรือ คนที่หนึ่ง นางสาวสฤณีอาชวะนันทกุล นะคนนี้เนี่ยตามโปรไฟล์เขาบอกเป็นนักวิชาการอิสระและนักเขียน นะ ชื่อดังดังแค่ไหนผมไม่แน่ใจ นะ เขาโพสต์แสดงความคิดเห็นเรื่องไทยกัมพูชาเนี่ยสั้นๆแล้วสื่อก็เอาข้อมูลนี้ไปทำเป็นแบนเนอร์ นะ บอกว่า ความขัดแย้งชายแดนกับกัมพูชาเหมือนเดิมตามวงจรข่าวไทยเป๊ะๆเลยค่ะ ยังกับว่าฮุนเซนรอดูว่าช่วงไหนข่าวใหญ่เริ่มซาแล้วค่อยหาเรื่อง ช่างเป็นคู่อริที่มีน้ำใจอะไรเช่นนี้ นะ ความขัดแย้งชายแดน กับกัมพูชาเหมือนเดินตามวงจรข่าวไทยเป๊ะๆเลยยังกับว่าฮุนเซนรอดูว่าช่วงไหนข่าวใหญ่เริ่มซาแล้วค่อยหาเรื่องช่างเป็นคู่อริที่มีน้ำใจอะไรเช่นนี้ นะครับ ตีความง่ายๆครับคุณผู้ชมครับไม่รู้ท่านจะตีความแบบผมหรือเปล่า นะ หนึ่งก็คือว่า คุณสฤณีเนี่ย แกพยายามจะสื่อสารแม้ไม่ได้พูดตรงๆนะ ซึ่งพอสื่อสารกำกวมเนี่ยเราก็มีสิทธิ์ตีความนะ ว่าไอ้ปัญหาชายแดนไทยกัมพูชาเนี่ยมันขึ้นลงตามข่าวตามประเด็นข่าวของไทย นะ ฮุนเซนรอดูว่าช่วงไหนข่าวใหญ่เริ่มซาตอนนี้พอน้ำท่วมหาดใหญ่เริ่มซาก็สร้างประเด็นใหม่ขึ้นมา คำว่าช่างเป็นคู่อริที่มีน้ำใจเนี่ยมันตีความว่ายังไงล่ะฮะ ผมก็ตีความได้ว่าไอ้ฮุนเซนเปิดศึกครั้งนี้เนี่ยช่วยอนุทินนะป่ะ เพราะอนุทินนายกอนุทินกำลังมีประเด็นโอ้นะเพลี่ยงพล้ำนะถูกด่าเรื่องจัดการน้ำท่วมหาดใหญ่ไม่ดีอะไรหรือเปล่า พอซาซาไปปุ๊บเปิดศึกขึ้นมาเลยนะจะได้ให้คุณอนุทินเป็นฮีโร่ ก็มีสิทธิ์ตีความแบบนี้ได้ นะครับ เป็นคู่อริที่มีน้ำใจอะไรเช่นนี้ นะฮะ ก็ ผมก็ไม่รู้ว่าอะไรคือแรงจูงใจในการโพสต์นี้นะครับ อีกคนหนึ่งครับคนนี้ก็โดนทัวร์ลงฉ่ำๆเลยเหมือนกัน นะ ยิ่งชีพอัจฉานนท์คนนี้เป็นใครครับยิ่งชีพอัจฉานนท์เนี่ยเป็นผู้จัดการโครงการอินเทอร์เน็ตเพื่อกฎหมายประชาชนนะชื่อยาวๆแบบนี้หลายคนอาจจะนึกไม่ออกถ้าบอกว่า iLaw นะ iLaw I แล้วก็ law ที่แปลว่ากฎหมาย ยิ่งชีพเนี่ยนะครับ โพสต์บอกว่ากำลังจะมีซีเกมที่อาจจะจัดกากๆอันนี้ก็ ด่าการจัดการซีเกมก็ว่าไปและเขมรก็ส่งนักกีฬามาน้อยมากอยู่แล้วแต่ก็ส่ง มีคนของเขากำลังจะมาเล่นกีฬาที่นี่ เขมรไม่มีแรงจูงใจอะไรที่จะรุกรานดินแดนของไทย ในวันนี้ นาทีนี้ ด้วยกระสุนไม่กี่นัด เขารู้ว่ารบด้วยอาวุธไม่ชนะเราแน่ๆถ้าเขายิงปืนข้ามมาจริงๆมันต้องมีมูลเหตุอื่นประกอบ ที่ไม่ใช่แค่วันนี้ตื่นมาอยู่ดีๆก็นึกอยากบุกไปยึดดินแดนฝั่งนั้นสักหน่อย เลยตั้งปืนยิงใส่10 นัดแล้วเลิก และคิดว่ายิง10 นัดจะทำให้ยึดดินแดนของไทยมาได้ นะ ปรากฏว่าโพสต์แบบนี้เนี่ยนะมีคนนะจะบอกภาษาสมัยนี้เขาเรียกว่าทัวร์ลง นะทัวร์ไปลง เต็มไปหมดเลยนะ คือคิดเหมือนกับบอกว่า เอ้ยฮุนเซนเขาไม่ได้อยากบุกประเทศไทยหรอกมันต้องมี something นะภาษานั้นก็บอกต้องมี something กลองกันนะ มี something กับใครอะนะ แล้วสิ่งที่กัมพูชาทำเนี่ยคืออะไรทหารตายเนี่ยตายจริงนะครับคุณยิ่งชีพ เขาไม่ได้ตายเล่นๆนะ คน7 จังหวัดชายแดนที่ต้องอพยพเขาก็อพยพจากบ้านเขาจริง เขาไม่ได้นึกสนุก นะเก็บของแล้วก็วิ่งไปศูนย์อพยพ ตายจริงเจ็บจริง นะ จะมาบอกว่าเฮ้ยเขมรมันคงไม่ใช่ว่าตื่นมาแล้วนึกสนุกมายิงปืน10 นัดมัน10 นัดที่ไหนล่ะครับ นะ ไอ้ BM 21เนี่ยยิงทีหนึ่งพวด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 เนี่ย ไม่รู้กี่ลูกจรวดอ่ะ นี่เรามีคนแบบนี้ฮะ นะฮะ เรามีคนแบบนี้ คือในขณะที่คนไทยส่วนใหญ่เนี่ยนะ โอ้โหเราบอกไทยรวมพลังตั้งมั่น นะ สามัคคี นะ ไทยนี้รักสงบแต่จึงรบไม่ขลาด คนกลุ่มหนึ่งเนี่ยรู้สึกว่า มันตะขั้นตะเคราะห์ตัวร้อนปวดหัวที่เห็นคนไทยในแสดงอาการรักชาติเห็นคนไทย นะชื่นชมทหารให้กำลังใจทหาร นะ พวกเขาไม่ได้รู้สึกอะไรเลยว่าเรากำลังถูกลุกลาน เขาตั้งข้อสังเกตพิลึกพิลั่นใช้ตรรกะแปลกๆนะฮะ นี่คือ คนที่มีบัตรประชาชนเป็นคนไทย นะแต่ว่าพฤติกรรมอะไรต่างๆเขาเป็นยังไงผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ